ดูงูเขียวตัวนี้นะครับ เขาจะพยายามนะครับปีนกำแพงขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เขียวลายนะครับ ดูนะครับไม่รู้เขาเห็นอะไรนะครับเขาตามอะไรนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปเร็วมากนะครับ เร็วมากนะครับ ข้ามถนนไปแล้วนะครับ เป็น งูเขียวชนิดนี้นะครับเป็น ชนิดที่ ชอบกินตุ๊กแกนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วมากนะครับ เขียวชนิดนี้ไม่น่าจะมีพิษนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่นะครับตัวเล็ก ก็ประมาณนิ้วก้อยนะครับ ดูไปดูมาก็ลายสวยนะครับ เข้ากันกับใบไม้สีเขียวมากนะครับ เอาหล่นๆนะครับเขาพยายามจะขึ้น ต้นไม้ใหญ่นะครับไปเร็วมากนะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ ความยาวก็น่าจะประมาณ2ฟุตนะครับ วันนี้เจองูนะครับ ช่วงนี้ก็ งูเยอะนะครับช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ